สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada จะมานำเสนอหุ้นญี่ปุ่นนะครับนิเคอิบ่ายนะครับ สำหรับหุ้นเช้าก็ผ่านไปแล้ว หุ้นญี่ปุ่นจะมีวันละ2รอบนะครับ2รอบนะ รอบเช้า 9:30 น.รอบบ่าย บ่ายโมงตรงนะครับวันละ2รอบเท่านั้นมีจันทร์ถึงศุกร์นะครับ วันหยุดก็คือหยุดราชการของเขาตามปกติเหมือนกับหุ้นไทยนะครับประมาณนี้ นอกจากจะหยุดวันชาติวันสำคัญสำคัญของเขาก็มีเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยประเทศทุกประเทศทั่วโลกเนาะ หุ้นก็มีเหมือนกันทั่วโลกด้วยก็ประมาณนี้ ก็ วันนี้ก็จะมานำเสนอหุ้นญี่ปุ่นบ่ายวันที่1นะครับ1วันนี้ก็ขอให้รับทรัพย์กันทั้งวันเลยนะครับวันนี้สำหรับนักลงทุนนะ นักลงทุนที่แท้จริงนะ สำหรับนักเสี่ยงโชคนี่ก็ไม่รับประกันนะซื้อชุด2ชุด ซื้อชุด2ชุดก็พออะไรเงี้ย แบบประเภททุนน้อยก็ไปอีกแบบหนึ่งนะทุนน้อยเนี่ยก็น่าเห็นใจอยู่เหมือนกัน ทุนน้อยนี่ต้องใจเย็นนะครับใจเย็นนะค่อยๆค่อยๆลงทีละน้อยทีละน้อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย คล้ายๆกับเราทำการค้านั่นแหละเรามีทุนน้อยเราก็เริ่มทำจากน้อยๆแต่เราต้องเซฟค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะทุนก็เก็บไว้เก็บไว้ให้มันค่อยๆงอกขึ้นมางอกขึ้นมานะครับคล้ายๆกันนั่นแหละการลงทุนนะก็เริ่มต้นจาก0จาก1จาก5ขึ้นไปเหมือนกันนะครับที่สำคัญคือต้องใจเย็นต้องใจเย็นนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเป็นแล้วค่อยๆไปที่แล้วก็อย่าเอาเงินร้อนมาลงทุนนะครับให้เอาทุนเย็นๆมาลงทุนนะประมาณนี้เรามาว่านิเคอิบ่ายกันนะครับ นิเคอิบ่ายเอาเด่นก่อนนะเด่นก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เห็นยังไม่เห็นหรอกเพราะว่ายังไม่เอาขึ้นมา <laughs> เห็นนะครับเห็นแล้วใช่ไหม นิเคอิบ่ายนะครับวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 เด่นบนนะครับ67890นะ 6 7 8 9 0 7 8 9 0นะครับเด่นบนนะสำหรับเด่นบนล่าง2 3 4เน้นที่3 4จดไว้แล้วยังแคปเจอหน้าจอไว้นะ เราจะเรียงลำดับต่อไปเป็น เจาะคราวนี้เจาะเจาะ เจาะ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  จึ๊บเอา รูปมาบังแล้วเอารูปขึ้นมาก่อนเอาเลย รูปไม่ต้องเอาใหญ่ก็ได้เนาะเอาแค่ นั้น เอาตัวเลขให้มันใหญ่เข้าไว้ดีกว่า ประมาณนี้ ครับคู่เจาะ2 3 4 2คือตัวกันนะครับเอ้ยใช่2คือตัวกันนะ3กับ4คือตัวเด่นนะใครไม่มั่นใจในตัวรูดของอาจารย์ก็เอาไปรูดก็ได้นะครับใครไม่มั่นใจในชุดเจาะของอาจารย์ก็เอาไปรูดด้วยก็ได้ประมาณนั้น3กับ4นะ3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 3 6 6 3 3 5 5 3จดเอาทุกตัวนะครับแล้วไปคัดกรองอีกทีหนึ่งนะ ถ้าใครรู้เรื่องแต้มนะเรื่องแต้มก็คงจะดีนะ เลขมันจะมาแต้มสูงหรือแต้มต่ำอะไรแบบเนี้ย ถ้าแต้มสูงมาก็คือ3บวก5เป็น8อะไร4บวก5เป็น9อะไรเงี้ย6บวก3เป็น8 6บวก0เป็น10อะไรเงี้ยคือแต้มสูง3บวก7เป็น0 4บวก7เป็น1อะไรเงี้ย4บวก7เป็น11อะไรเงี้ยก็คือ1แต้ม แต้มต่ำจะมาไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดคนที่เล่นแต้มเป็นนะคงจะดีแต่อาจารย์นับแต้มไม่เป็นนะ ก็เลยนั้นเดี๋ยวจะหัดทำอยู่ อีกสัก20ปีคงเก่งขึ้นนะ 20 ปีก็เท่าไหร่80 90โอ้90ยังอยู่ ขอให้สมาชิกอยู่กับอาจารย์นะ <laughs> อาจารย์อยู่ครบ90คนอื่นก็คงจะ100แน่ๆเลยเพราะสมาชิกห้องนี้มีแต่คนสูงวัยทั้งนั้น <laughs> จัดไปนะครับจัดไปจัดไป โชคดีนะครับ จบเท่านี้นะครับ ก็ว่ากันไปครับ จึ๊บ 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 ครับผม ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับโชคดีครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับนี่คืออีเช้านะครับครับเย็นนี้ขอให้รับ ใครลงทุนหวยรัฐบาลขอให้รวยๆนะครับสวัสดีครับ